เมาเงยทำไมมึงต้องไปคนเดียวมึงไม่รอกูล,ละเพื่อนฮะอา้าชมเลยจะโดนแอดหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ ห่เกือบแตกเองครับทีนี้ลกไปนะแต่เราก็ยังรอดมาได้นะครับะยะแบบเป็ๆช็อตเด็ดๆไปช่วง want crack? Enemy down. Throwing an arc Reloading, Real reloading. reloading. <laughs> ตะกี้เหมือนหนังคาบอยเลยอะที่แบบโอ้โหผมก็ปืนพกคุณก็ปืนพกก็แบบป๊าป๊บเรามายิงสู้กันโอ้โหยังไม่โดนเลย I downed an enemy. Phasing. Hostile right here. Reloading. Recharging my shield. Uh, Shots. Enemy down. Reload. My shields are recharged. อ้ามแบบเป็นตาเก๋มาตาเก๋เก๋โอ้ยน่าจะคิดถึงพันบูธพันบูธจะไม่มีแล้วเสียดาย โหดเดินวัวรุ่นเมกาเดี๋ยวสิคิวแล้วเกมนี้ฆ่าเยอะจังวะวันในเดอะบิวติง สิบสามคิวแล้วครับอ๋อพี่น้องบอกเลยว่าสุดยอดไม่รู้จะได้แชมป์หรือเปล่าวันน yeah. ักวันอมุสนัก or เหียมาเงยทำไมมึงต้องไปคนเดียวมึงไม่หลอกกูลเพื่อนฮะพราะมึงไปตายคนเดียวนะไอหุ่นยนต์ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ